สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะกุ๊กไก่เพาะเมล็ดผักเพิ่งจะเสร็จนะคะ เปิดประตูทิ้งไว้แมวสนุกกันมากเลยวิ่งเข้าวิ่งออก วิ่งเล่นไล่จับกัน เมนูอร่อยของเราในวันนี้นะคะ หน่อไม้ของเราไม่ใช่หน่อไม้ดองนะ อันนี้เป็นหน่อไม้ต้มนะคะ เป็นหน่อไม้ที่ไปเก็บมาจากปีที่แล้ว แล้วก็มาแปรรูปถนอมอาหารเอาไว้ ต้มในน้ำธรรมดาไม่ได้ใส่เกลือเลยนะ ผิวมะกรูดนะคะ เราใช้พริกแกงซื้อแล้วก็ต้องเติมความหอม พริกขี้หนูแห้งนะคะ แล้วก็กระเทียม
Va bene?
Un pochino in più, vedi, si vede ancora. Che hai fatto, Bonnie?
Oh, si guarda, vedi.
Eh?
Ora si guarda.
Fatto la cacchina? O pipì?
Eh, E voglio, vedi, ora si guarda, mamma, che ho fatto, ma cosa ho fatto? <laughs> Dici,
อ้อนแม่ทำไมมาบอกแม่เหรอลูก มาม่าหนูอึมากค่ะ ผัดพริกไก่หน่อไม้เสร็จแล้วนะคะ คราวนี้ก็มีเมนูจากสวนผักของเราด้วยกะหล่ำเจดีย์แล้วก็บรอกโคลี <laughs> แขนงน้อยๆของเรานะคะ เดี๋ยวจะทำง่ายๆแหละ ผัดแค่น้ำมันหอยธรรมดานะคะ วันนี้จะไม่เอาไปลวกนะคะ ผัดเลย เพราะฉะนั้นหั่นให้มันชิ้นเล็กๆ จะได้สุกง่ายๆ เจ้ากระหล่ำดอกเจดีย์นะคะ เห็นไหม แต่ละอันเนี้ยของมันแหลมๆของมันเนี่ย แต่ละช่อของมัน ดูสิ มันแยกกันนะ เหมือนมันขึ้นแบบว่าเป็นเนื้อเดียวกัน แต่ความจริงมันแยกกันหมดเลย ดูรอยที่กูไก่ตัดเอาไว้
สวัสดีค่ะทุกคน
น้ำหวานจะมาทำอะไรคะ
อากี้
นักเกต
ขนม
ใส่คานอ คานอนี้ไม่มีผงชูรสนะ แป้งสาลีเหรอ
ใช่ค่ะ
เยอะเปล่าหรือกะกะเอา
เออกะกะเอามันไว้เดียวก่อน ทั่วเลยทั่วเลยทั่วเอาก่อนเอาก่อนเอาก่อนแค่นี้ก็น่าจะพอแล้ว
เนาะ
ใช่แค่ทำให้แป้งข้างในมันเนี่ยมันนุ่มเอ็นข้างในมันนุ่ม
นุ่มขึ้นเนื้อไม่ด้านเกินไป
ใช่
งั้นแม่ว่าอีกนิดนึงนะ
เออเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาให้มันเข้ากันก่อน
ต้องใส่น้ำต้องอะไรไหม
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง โอ้ย
แล้วไปทำไงต่อปั้นเนาะ
ใช่ปั้นเป็นชิ้นเป็นก้อนแล้วก็แช่ช่องฟรีซ
แล้วก็ อ๋อ
ค้างไว้สามสิบนาที
แล้วก็
เสร็จแล้วก็เอามาชุบแป้งอีกทีหนึ่งสองต่อก็คือชุบแป้งอะไรชุบแป้ง ชุบแป้งแห้งเหรอชุบแป้งแห้ง
แล้วก็ชุบแป้งเปียก
แล้วก็ชุบแป้งเปียกแล้วก็ไปทอดไฟปานกลาง
<laughs> ชุบแป้งแห้งแล้วชุบแป้งเปียก <laughs> แม่นเหยแป้งขี้มูกแป้งเปียกที่เรากวนอ่ะ อืมทำขายไม่ได้เด็ดขาดนะเนี่ย
โอ้โหคนซื้ออาจจะชอบก็ได้
ไม่ขาดทุน
เหรอ
<laughs> มันเยอะมันใหญ่
ก็ขายแพงๆหน่อย
น้ำหวานก็ชอบสูตรนี้เพราะว่าไม่ชอบที่ชุบเกล็ดขนมปังใช่ไหม
ใช่
อืม เดี๋ยวมาชิมกันว่าเป็นยังไงฝีมือลูก วันนี้วันนี้ตื่นแล้วเหรอ มาชิมนักเก็ตไก่ฝีมือพี่หวานไหมคะเอ้ยชิมไม่ได้มาดู โอ้โห ขึ้นบ่าเลย
มังคุดมังคุดมังคุด
ดูดิ
อะไรอะมังคุด
หยิบมังคุดดิ
มังคุดไปเข้าห้องน้ำมาหรือเปล่ามังคุด
เปล่าลงมาจากที่นอน มังคุดมังคุดมียางเหลืองๆติดเปล่า โอ้ย อุ้ยโกรธอะไปว่าเขามังคุดอะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ว่ามังคุดเข้าห้องน้ำ โอ้ยเล่นเครื่องบินกับแม่บู บู ตกหลุมอากาศโอ้โอ้โอ้
ทารุณกรรมสัตว์
ฮะ
ทารุณกรรมสัตว์
เออตกหลุมอากาศปุ้ง
ชอบชอบ
เฮ้ยยังอยู่ได้ใช่ไหมเนี่ย
เมื่อกี้ชิมไปหน่อย บอกเลยว่า เดี๋ยวข้างในนุ่มแต่ว่าข้างนอกเหนียว เพราะแป้ง
เออไม่กรอบเหรอ
อืมใช่ไม่กรอบ
แต่ทำไมให้แม่ชิมอันแรกอ่ะมันกรอบเหรอ
มันทอดเสร็จป่ะ ก็เลยนะอันที่แม่ ทอดครั้งแรกอันนี้คือทอดครั้งหลัง
รสชาติใช้ได้แล้ว ผัดกะหล่ำเจดีย์กับบรอกโคลี แล้วก็ ผัดพริกไก่ใส่หน่อไม้
Non so. Allora,
อร่อย
ma
เป็นไงบ้างพี่รัก
mm?
เป็นไงบ้างเผ็ดมากไหม
No, no, va bene, a me mi garba.
เรามีfa caldo อืม แจ็คเก็ตยังไม่ได้ถอดเลย นะ
Ma perché ti sei levato il giubbotto?
Perché non avevo tempo e sotto c'è solo la maglia termica
Vabbè, metti un'altra maglia e leva il giubbotto.
sottile. ไม่สู้ขี้เกียจอะ
Oh.
เมื่อตอนกลางวันออกไปข้างนอกมา ข้างในใส่เสื้อซับในแค่ตัวเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย กลับมาไม่มีเวลาขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อ ก็ไม่ได้ถอดแจ็คเก็ตออก
Ah.
แต่เสื้อแจ็คเก็ตตัวนี้ชอบมาก เป็นแจ็คเก็ตตัวโปรดเลยนะ มันบางอ่ะ มันบางแบบบางเบามาก เป็นแจ็คเก็ตขนนกนะคะ เนื้อบางมากจริงๆอ่ะ ขยำแล้วได้ก้อนเท่านี้ เสื้อตัวนี้ชอบมาก ถูกใจมาก ตอนที่ซื้อมานะ มันขายในถุงผ้ามา รักที่สุดก็ว่าได้นะ แจ็คเก็ตตัวเนี้ย So croccante dolce.
Mm, sono croccanti, sì.
หมดแล้ว
ดีมาก